สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน กระผม นายธีรวัฒน์ ยศรุ่งเรือง ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านบ่อทอง วันนี้จะมานำเสนอสื่อและนวัตกรรม UNPLUGGED Coding Game รามเกียรติ์มหายุทธครับ ก่อนอื่นก็ต้องเท้าความย้อนหลังไปถึงตัวผมในสมัยเด็กๆนะครับ ผมเนี่ยเป็นเด็กที่มีความชื่นชอบการเล่นเกมเป็นอย่างมากนะครับ ทั้งเกมคอมพิวเตอร์ บอร์ดเกม แล้วก็การ์ดเกมนะครับ ในบรรดาเกมที่ชอบที่สุดก็คือการ์ดเกม แล้วก็ยังเล่นมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็พอได้มาเป็นครูแล้วก็มาอบรม UNPLUGGED Coding อ่ะจากเดิมที่เรารู้สึกว่าผู้ใหญ่สมัยก่อนน่ะมองเด็กว่าการเล่นเกมน่ะมันเป็นสิ่งที่ไร้สาระแล้วก็ใช้เวลาว่างไปโดยเปล่าประโยชน์ทำให้เด็กเนี่ยขาดซึ่งความรับผิดชอบนะครับ ผู้ใหญ่สมัยเนี่ยเริ่มเปลี่ยนมุมมองกับเกมใหม่นะครับ มองว่าเกมเนี่ยเป็นหนึ่งในสื่อและนวัตกรรมที่สามารถเอามาปรับใช้กับการศึกษาได้นะครับทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบๆตัวนะครับในรายวิชาต่างๆเนี่ยด้วยความเพลิดเพลินด้วยการเล่นเกมได้นะครับ ผมก็เลยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการผลักดันสิ่งนี้นะครับ ให้ผู้ใหญ่เนี่ยรู้ว่าการเล่นเกมนะ มันไม่ได้ไร้สาระนะ มันสามารถสร้างองค์ความรู้ สร้างทักษะการคิด แล้วก็ทักษะต่างๆ ให้กับลูกๆนักเรียนของเราได้นะครับ ก็เลยได้สร้างเกมนี้ขึ้นมานะครับ เกมที่เรียกว่าเกมการ์ดรามเกียรติ์มหายุทธครับ ทำไมต้องเป็นเกมการ์ด แล้วก็ทำไมต้องเป็นเนื้อหาของรามเกียรติ์นะครับสำหรับเกมการ์ดเนี่ยเป็นเกมที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายที่สุดนะครับ ในบรรดาเกมทั้งหมดเลยนะครับ ด้วยราคาที่มันถูกแล้วก็ย่อมเยาแล้วก็หาซื้อได้ง่ายนะครับ แล้วก็ทำไมต้องเป็นเนื้อหาของรามเกียรติ์และวรรณกรรมนะครับ ในวิชาภาษาไทยเนี่ยสิ่งที่สอนยากที่สุดในเนื้อหาทั้งหมดก็คือเนื้อหาของวรรณกรรม และสิ่งที่ยากที่สุดในการสอนสำหรับวรรณกรรม ก็คือการปลูกฝังเจตคติที่ดีของผู้เรียนเกี่ยวกับวรรณกรรมนะครับ การที่เราจะสอนเนื้อหาเช่นประวัติหรือเนื้อเรื่องของวรรณกรรมนั้นๆเนี่ยครับเป็นสิ่งที่สอนได้ง่ายนะครับ แต่การสร้างเจตคติที่ดีต่อผู้เรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ยากนะครับ การที่ให้เขารู้สึกรักและก็หวงแหนวรรณคดีและวรรณกรรม ซึ่งจัดเป็นหนึ่งในมรดกที่สำคัญที่สุดของประเทศของเรานะครับ มันเป็นสิ่งที่ทำได้ยากนะครับ ผมก็เลยเอาความชื่นชอบส่วนตัวนะครับ ก็คือการเล่นเกมการ์ดนะครับ แล้วก็เนื้อหาของรามเกียรติ์แล้วก็วรรณกรรมเนี่ยเอามาผนวกกันจนกลายเป็นรามเกียรติ์มหายุทธครับผม สำหรับตัวการ์ดรามเกียรติ์มหายุทธนะครับ ผมก็จะออกแบบการ์ดให้มีอยู่สองประเภทนะครับ ก็คือการ์ดตัวละครแล้วก็การ์ดเหตุการณ์นะครับ การ์ดตัวละครเนี่ย จะมีองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับตัวละครในรามเกียรติ์ทั้งหมดนะครับ เช่นพระราม หนุมาน แล้วก็ทศกัณฐ์อย่างเงี้ยครับเป็นต้น ส่วนการ์ดเหตุการณ์ก็คือจะเป็นการ์ดที่เป็นการเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับรามเกียรติ์นะครับสำหรับวิธีการนำการ์ดรามเกียรติ์มหายุทธไปใช้นะครับ จะเอาไปใช้ในลักษณะของการนำเข้าสู่บทเรียน เพราะว่าผมเนี่ยออกแบบเกมรามเกียรติ์มหายุทธเนี่ยให้ผู้ที่ไม่มีความเข้าใจหรือมีความรู้เกี่ยวกับรามเกียรติ์เนี่ยก็สามารถเล่นได้นะครับ เพียงแค่คุณเนี่ยเข้าใจในเรื่องของระบบการเล่นก็สามารถเพลิดเพลินไปกับการ์ดรามเกียรติ์มหายุทธได้แล้ว หลังจากที่เพลิดเพลินไปกับการ์ดรามเกียรติ์มหายุทธแล้วนะครับ สิ่งที่นักเรียนจะได้ก็คือเขาจะอยากมีความอยากรู้อยากเห็นว่าการ์ดตัวละครหรือการ์ดเหตุการณ์ที่มีความสวยงามไปเนี่ยมีเนื้อเรื่องหรือมีประวัติยังไงนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือจะทำให้เขาเนี่ยมีความอยากรู้อยากเห็น แล้วจะทำให้เราเนี่ยสามารถนำเข้าสู่บทเรียนได้ง่ายขึ้นนะครับ คราวนี้นะครับก็จะเป็นการง่ายที่เราจะปลูกฝังทั้งเจตคติที่ดี แล้วก็เนื้อเรื่องประวัติต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับรามเกียรติ์ได้อย่างง่ายดายครับ หลังจากที่ผมนะครับนำเอารามเกียรติ์มหายุทธนะครับไปทดลองใช้กับลูกๆนักเรียนนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือลูกๆนักเรียนนะครับมีเจตคติที่ดีขึ้นนะครับ ต่อการเรียนรายวิชาภาษาไทยในเรื่องของวรรณกรรมและวรรณคดีที่เกี่ยวข้องกับรามเกียรติ์นะครับ ลูกๆมีทักษะที่จะใช้ในการสืบค้นหาข้อมูลนะครับ ทั้งเนื้อเรื่องประวัติ แล้วก็ไม่มีความเขินอายที่จะสอบถามในเรื่องขององค์ความรู้เกี่ยวกับรามเกียรติ์อีกต่อไปนะครับ ผมหวังว่านะครับในอนาคตนะครับ สื่อและนวัตกรรมรามเกียรติ์มหายุทธนะครับ จะสามารถช่วยให้คุณครูหลาย ๆ ท่านนะครับนำเอาไปใช้ในการเรียนการสอนที่เกี่ยวข้องกับรามเกียรติ์ได้นะครับ ใช้มันนำเข้าสู่บทเรียน แล้วก็สร้างเจตคติที่ดีให้กับลูกๆนักเรียนของเราในอนาคตครับ